สวัสดีครับ สวัสดี เข้าสู่ต้อนรับช่องทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ Channel เลยสดเฟซบุ๊กผู้จัดการเครื่องเสียงบ่าวแป้นบันเทิงศิลป์ ไล่ต่อครับมื้อนี้ ออกล่าก่อนบัดเทื่อมานนะครับ อ่ะ เป็นวิธีนะครับอีสานนะครับล่าต่อของชาวอีสานเฮานะครับโดยวิธีการจับต่อมาแล้วพี่น้องแม่มัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันคือมาทางนั้นวะ เย้ขึ้นมาวิ่งงงแงงงงแงง เอาเอาเอา เอามองได้เหรอ นะครับ พี่น้อง ได้เหรอ มันกันยังมองนี่โอ้ เดี๋ยวมันกับเขามานะครับ นี่นะครับมาแล้วมาแล้วนี่นี่ มาแล้วนะครับตุ๊ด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 มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้ววับ วับเรียบร้อยนะครับพร้อมปล่อยเด้อพี่น้องนะครับ เอา ไปแล้วพี่น้องนะครับ เออไปทางไหนเนาะหัวหน้าไปแล้วพี่น้อง ตาลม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  ตาลม ไปต่อครับไปต่อ <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วไอ้เพชรพูดตาลมเว้ย ไปพี่น้องไป ไม่เป็นไร โอ้ ทางไหนเนาะทางไหนเนาะ ทางไหนเนาะ ไหนเนาะโอ้ เออ เออ พักเบรกก่อนพี่น้องพักเบรก นะ ย่างไปพี่น้องย่างไป <laughs> มันดีอะไรตอนนี้ นะครับ ผู้ตัดหญ้าก็ตัดไปผู้ไล่ก็ไล่ โอ้ <laughs> มันสลาดที่หายเลยเนาะ ฮัลโหล ใหญ่โพดบ่วะมันนับไปบ่ทนวะ ฮัลโหล เอาบ่เห็นเสยเพชร เฮ้ยละบักนุ่น บัก มันก็สลาดเติบได้พี่น้องนี่ ฮะ บ่มันมาเกาะหายเลยนี่บ่เห็นนี่ มันก็เกาะนี่ได้แหละมันไปทางใดต่อบ่นี่ โคตรสลาดเลยว่ะ ขนาดอายุทางใกล้แล้วนะ ไปแล้วมันก่อใส่แล้วคือบ่เห็น ได้มันก็บ่ได้ตัดได้หรอมันก็ไปอยู่ของมัน ไปทางใดของมันวะ โอ้ย โคตรฉลาดเลยตอน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวมันก็มาอีก แต่ว่าอยู่หันก็บ่เห็นเนี่ยนะมันตัดได้ลงได้ล่ะคันสิว่าจังหั่น บ่แม่นดอก ว่าล่ะมันก็บ่เห็นได้ล่ะ ทักทายครับพี่น้อง มาเอาไหม มันสิยอม เฮ็ดหัวเฮ็ดเล่นไม่สั่นละ ถ้ามันไปเนี่ยนะ ถ้ามันไปคือจังโตเนี่ยนะบางหัน มันสิโอเคอยู่อันนี้มันไปเกาะหามอหย่างนั้นในหัน ใส่ไหมใส่ คาถาไหม เดี๋ยวมันมาไหมพี่น้องเดี๋ยวมันมา รอสักครู่ รอแป๊บ บนไดครับ มาแล้ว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 มึงเอาไปทิ้งไว้ไหนเมื่อกี้ ตอบมา ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ โอ้นี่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 มาแล้วพี่น้องมันเอาไปทิ้งไว้ใช้เพื่อละพุด พุดพุดมันวนอยู่นี่นี่ นี่คือต่อหัวเสือ เอาเอาไหมมึง เอาไหมเออให้โอกาส ให้โอกาส ให้โอกาส มึงต้องไปให้ถูกทางนะเว้ย ให้โอกาสครับพี่น้อง อืมมันจะเอามังได้เอาหัวมันบ่โอ้โหแต่ว่า เอาหัวเลยบ่ เออมันเอาหัวอีหลีเดี๋ยวนี้ อันออกมา บอกมันเอาง่ายๆกับเอาเลยเนาะ มองไหนที่มันสะดุด กำลังเอาพี่น้อง กำลังเอา เอาละปะเอาละปะเอาละปะฝนก็สิตกพี่น้องฟ้าก็สิห้องแล้วบัดนี้เอาเอาลงไป เอานี่ไปทางใดของมันเอา พูดดิ พูดดิเมนึงไอ้เพชร พูดพูดครับเมนึง อันนี้เมนึง ลังเอา มองมันเอาง่ายๆก็บ่เอาได้เนาะ โอ้ยโง่อีหลีว่ะต่อตัวนี้ แล้วมันทำให้กูสลาดขึ้น สวัสดีทุกท่านครับเข้ามารับชมเอาไหนยัง ไกลแล้ว เคยเป็นความจริงมาแล้วเอาเอา เอา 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 กอดเรียบร้อยกอดเรียบร้อยครับพี่น้องกอดแล้วกอดแล้วไปแล้วพี่น้องวนแล้วพี่น้องวนแล้วไปแล้ว วนแล้ววนแล้วไปแล้ว วนแล้วพี่น้องไปแล้วสูงบ่ บินสูงบ่พี่น้องบินสูงบ่ไปทางเดียวกัน แม่ เขาป่าเขาดงไป ต่อตัวนี้ ให้ห้างนั้น ให้แม่นั่นที่ใส่โน่นี่เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ที่ใส่ปะ ให้อีกแม่หนึ่งอยู่ใส่โน่นี่ นั่นบ่ แม่นบ่ ในอีกแม่หนึ่งอยู่ใส่ละบัดนี้ มาอีกวะ พูดไปอีกแล้ว พูดแม่หนึ่ง โอ้ นี่มาแล้ว โอ้ เอาอีกรอบพี่น้อง กินลงไปเออนั่นเอาที่สบายใจ เอาเอาไหม เออ เออเออเออจัด เออมันเอาที่หัวไอลีตัวนี้ เออ เออ เออเออ เออ แน่นอนของมันวะ โอ้ยฝนก็อยู่ตกพี่น้องพุ่น แลปื้อปื้อ ฝนก็อยู่ตกหาต่อกับสิไลพี่น้องนี่อู้บรรยากาศ นะครับในทุ่งนา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วไปพี่น้องไปอ่ะไปพี่น้อง ไป ไปได้บอกนิดเดียวได้พี่ ไปไปเลยไปเลยไปรีบไป อืมโอ้ในน้องของหมออยู่ โอ้ โอ้ เอาบุกบุกบุก โอ้มันเอามาเลยไหม นี่ครับต่อหัวเสือ เอาไปพี่น้องไป โอ้ กะคักโพดออกหัวหน้า ไปเลยว่าสั่นโอ้ โอ้ไปเลยตรงเลย ไปที่เดิม พอละ บ่ชนะมันหรอก ไป ไปที่เดิม นะครับ ไปทางเก่า เราก็หลบ โอ้ระวานปุ๋ยแล้วบ่นี่คือเขียวคักแต่ว่า โอ้ย บินอีกแล้วโอ้โอ้ โอ้มา ว่าขันไปบ่หันคือจะบ่เห็นมันตัดได้วะ บ่เห็นเด้อ สองได้เด้ออยู่หันจะสังเกตเบิ่ง
ว่าไม่หัน
มันสลาดจ้ะเนาะ ต่ออินเตอร์ อ่ะไว้ซ้ำนี้พี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับผม